เอ๊ะ
ทำไมทำไม
ทำไมอะไรเหรอ
ผู้หญิงเกาหลีทำไมทำไมไม่เหมือนฉันไม่เหมือนผู้หญิงเกาหลีตรงไหน
ผู้หญิงเกาหลี
เกาหลี
เกาหลี
ไม่เหมือนตรงไหน
อันนี้ทุกคนไม่ใช่ เอ ไอ เนอะไม่ไม่ใช่ เอ ไอ ใช่ปะ
ทำไมคิดว่าเป็นไอ เอ ไอ อ่ะ
โอ้เสียง ยืนขอยืนขึ้นได้ไหมครับ เฮ้ยเธอสวยว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อขอคิดแป๊บหนึ่งเป็นคนเกาหลีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
안녕하세요
안녕하세요
こんにちは
こんにちは
你好
你好
โอเค ไม่ปกตินะครับคิดว่าตัวเองตอนนี้มีสติไหมครับ
พี่ฮงคิดว่าตัวเองตอนนี้มีสติไหมคะ
พี่ฮงไม่เคยมีสตินะครับ
เหมือนกันไม่มีสติเหมือนกันค่ะ จับมือได้ไหมคะ <laughs> Thank you, thank you, cowboy. Oh, so where are you from? มาจากที่ไหนคะ
มี ผมมาจากแม่ครับ
ไม่รู้แล้วจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังจังจังหวัดชลบุรีครับ
ไม่ใช่ค่ะจังหวัดเกาหลีอะค่ะ
จังหวัดเคอรี่ไม่ใช่จังหวัดเคอรี่ไม่ใช่ทำไมพูดไทยไม่ชัดนะครับ ต้อง
พูด
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่อยู่ประเทศไทย <laughs> อยู่ไทยค่ะ
อะไรฮะ
ไม่รี reaction reaction
อ๋อ reaction donate ใช่ไหมแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับฮานะ
อ๋อ โอเค
อังเปาอังเปาอังเปา
<laughs>
อังเปาอังเปาอังเปา
อังเปาอังเปา me too อังเปา
ถูกต้อง ถูกต้องไอติมไอติม reaction ยังไงไอติม
อ๋อพี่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  พี่ฮงทำเหมือนกัน โอเคทุกคนทุกคนอยากใส่ Converse เข้าไปปาดหน้าพี่ฮง
คนนี้ก็ เออคนนี้ก็ คนนี้ก็แปลกนะเหมือนที่
ฮะ อะไรนะอะไรนะ
เออเป็นคน진짜 한국 사람이세요?
네 한국 사람 네 한국 아, อ่าพอแล้ว ทำไมพี่ฮงตกใจอะไรคิดอะไรอยู่
หยุดหยุดหยุด reaction คุยกับพี่ฮงไหมครับ
โอเค โอเคหยุดหยุดหยุดโอเคพี่ฮงคือฮานาเป็นคนเกาหลีเราก็อยากรู้จักพี่ฮงนานแล้ว
Yeah.
แล้วเมื่อก่อนฮานาไม่ดังแล้วก็ตัวเองก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะมารู้จักพี่ฮง
อ๋อเธอก็ดังนี่
ไม่ตอนแรกไม่ดังแต่ว่าจะดังขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอยากรู้จักพี่ฮง
ทำไมอยากรู้จักพี่ฮงเพราะว่าอยากดังเหมือนพี่ฮงใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ฮงเป็นสเปคฮานา 진짜
แป๊บนึงฮานะ
이상 아니 이상 형이에요.
จอคิว 제가요?
예.
왜요?
그냥 좋아요. ชอบทำไมอ่ะ
แป๊บนึง
ดูดูดูแล้วมีความสุขดูแล้วแบบหล่อมีความสุขชอบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับ
พี่ฮงอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ไม่อยากโกหกอยากโกหกอยู่ไทยมาสิบเก้าปีอยากโกหกอยู่ไทยมาสิบเก้าปี
ไม่คือคือฮานะฟังก่อนนะครับ
ครับ
พี่องถามก่อนแล้วก็ ladies first อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่พี่พี่ฮงโกหกก่อนพี่ฮงโกหกก่อน
อ๋อหรือว่าคำถามนี้ไม่ควรถามหรือเปล่าหรอครับ
ทำไม
คนนี้
ถามได้แต่ว่าแต่ว่าตอบก่อนพี่อายุเท่าไหร่
พูดก่อน
โอเคโอเคยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อ๋อ
สวัสดีครับพี่สาวผมอายุยี่สิบสี่ครับพี่
โกหก
จริง
อยู่ไทยมาสิบเก้าปีไม่ใช่หรอ
โอ้มาตั้งแต่หกขวบ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่ฮงอายุหกสิบสี่สิบ
สี่สิบอะไรใครพิมพ์ใครพิมพ์
เขาว่าพี่ฮงสี่สิบ
ใครพิมพ์
สามสิบสอง
นี่นะครับทุกคนพี่องต้องชนะพี่องต้องชนะพี่องต้องชนะ
สามสิบเก้า สามสิบสามสิบเก้าสามสิบสี่สิบห้าอะไรใครเท่าไหร่ทุกคนเร็วๆสามสิบสอง